ใครหา BMW E66 ฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมมีรถพร้อมใช้ครับ BMW 730Li E66 นะครับ ไมล์170,000ไมล์แท้ ผมย้ำอย่างนี้นะครับ ไมล์แท้ รถสภาพพร้อมใช้ทำสีภายนอกมาให้หมดแล้วนะครับ อะไรเก็บให้ได้หมดแล้วนะครับ วันนี้ไมล์170,000รถปี 04 730Li ราคา 375,000 บาทครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่ารถพร้อมใช้และน่าใช้ขนาดไหนครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้ KNOW Name จะมารีวิวรถ BM Series 7 เป็นรถยอดนิยมในช่องอีกแล้ว คันที่แล้วที่ผมลงไปนะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะ ขนาดยุคโควิด พี่ยังหารถสวยๆนะครับ เอาไปใช้ได้เลย วันนี้ผมมี BMW Series 7 730 Li นะครับ BMW E66 ทำตลาดปีประมาณ 2003 ถึงประมาณ 2009 2010 รถตัวนี้จะมี 2 ตัวนะครับ คือ LCI ก่อน LCI ต่างกันที่เครื่อง แล้วก็ชั้นข้างในมีหลายเครื่องเลยนะครับ ตั้งแต่ 730 Li 745 Li นะครับ ซึ่งเป็นตัวเครื่องใหญ่ แล้วก็เป็น Minor Change ก็จะเป็น 730 Li เหมือนกัน แล้วก็จะเป็น 740 Li ซึ่งเป็นเครื่อง V8 แล้วก็ออปชันอยู่ที่ออปชันแต่ละตัวไม่เหมือนกัน ตัวนี้ที่ผมว่าน่าใช้ 1 ก็คือมือ1นะครับ 730 ออกมาเกือบ 6-7 ล้านนะ แต่ตอนนี้เนี่ยราคามันลงเยอะมากนะครับ มันเหลือแค่ประมาณไม่ถึง 10% เลย เหลือแค่ 375,000 บาทครับ โดยเฉพาะคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถถ้าในเล่มนะครับ เป็นรถมือที่ 3 แต่จริงๆมือที่ 1 มือที่2เป็นบริษัทเดียวกัน มือที่ 3 ที่ซื้อไปเนี่ยเป็นคนจีนนะครับ เป็นคนต่างชาติ แล้วก็รถเขาไม่ได้ใช้เลย เขาจอดไว้นานมากจนเขากลับประเทศไปแล้วตั้งแต่ก่อนโควิด ผมมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ service หมด มีเปลี่ยนซุ้มล้อนะครับ อะไรที่มันเสียเราเปลี่ยนให้หมด มีบิลให้ ดูระบบการขับเคลื่อนโช้คนิ่มนวลมาก โดยเฉพาะเครื่องนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีมากนะ 730 เป็นเครื่องเบนซิน 6 สูบ 3,000 ซีซี ให้แรงม้ามา ถ้าผมจำไม่ผิด 218 แรงม้านะครับ กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด จริงๆ มันเป็นเครื่องตัวบล็อกเดียวกับตัวซีรีส์ 330i นะครับ ที่เราขายกันบ่อยๆ แต่ตัวนี้อัตราทดเกียร์จะค่อนข้างยาวกว่านะครับ มันอาจจะไม่ได้ไว แต่ผมบอกเลยว่ามันให้ความนิ่มนวลนะครับ แล้วก็ขับสนุกมาก บอดี้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ยังขับสนุกขนาดนี้เลย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ ว่ามันน่าใช้ขนาดไหน BMW Series 7 นะครับ ตัวนี้เป็น 730 Li นะครับ ตัวรถเป็นปี 04 รถไมล์170,000แท้ๆมีประวัติเข้าศูนย์ เรามีการเก็บสีรายละเอียดทุกอย่างหมดแล้วนะครับ สภาพพร้อมใช้ภายในสภาพดีเลย คันนี้เรามีการเก็บสีใหม่ให้ทั้งคันเลยนะครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรเลย มาดูสเปคออปชั่น ตัวนี้จะเป็น 730 Li นะครับ รถศูนย์นะ ไฟเป็นไฟซีนอนสภาพโดยรวมถือว่าโอเค จริงๆรถคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับ แต่เรามีการเก็บ part มาให้หมดแล้วนะครับ จริงๆชิ้นพวกนี้นะครับ หายากมากนะครับ เราพยายามเก็บให้มันเดิมที่สุดแล้ว เดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับ ว่าสภาพเดิมเป็นยังไง คันนี้นะครับ สภาพเดิมมากนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับ รถไมล์แท้นะครับ เนี่ยก่อนหน้านั้นนะครับ ประมาณไมล์แสนกว่าๆเนี่ยเขาเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน 3,000 ซีซีนะครับ จริงๆ เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ BM Series 3 แต่ตัวเกียร์อัตราทดจะยาวกว่า ให้แรงม้าประมาณ 218 แรงม้า เบนซิน 6 สูบแถวเรียง ขับมันมากขนาด body ใหญ่ขนาดนี้ยังขับยังรู้สึกเลยว่าเหยียบแล้วเป็นมานะครับ ทุกอย่างเดิมๆนะครับ ไฟก็เดิมๆหมดเลยนะครับ เพราะของเดิมๆหายากเนี่ย เครื่องเดินนิ่งปกตินะครับ เครื่องไม่มีปัญหาเลย โช้คทำงานได้ปกตินะครับ ล้อนะครับ เป็นล้อโรงงานขอบ 18 เป็นยางโยโกฮาม่า ยังเป็นยางปี 20 นะครับ ยางใหม่โช้คได้ใช้ได้ปกตินะครับ คือทุกอย่างคันนี้ใหม่นะครับ ส่วนใหญ่คันนี้จะเน้นจอดนะครับ เนี่ยคิ้วทุกอย่างยังดูดีอยู่เลยนะครับ สีมีทำใหม่ให้แล้วนะครับ เดิมๆเลย ภายในสะอาด มาดูข้างหลังนะครับ ก็จะเป็น 730 Li นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวก่อน Minor Change Minor Change จะเป็นยาวแบบนี้นะครับโอเค ดูข้างหลังกันนะครับ รถคันนี้เนี่ยจริงๆสภาพเดิมๆเลยนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยฝาก็เป็นฝาเดิมนะครับน็อตไม่เคยถูกถอดนะครับ เนี่ยข้างหลังเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยมีอุปกรณ์เดิมๆจากโรงงานอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยข้างหลังเดิมมากนะครับเนี่ยรถคันนี้ไม่มีชนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้อีกทีนึงนะครับ ขัดสีให้อีกทีนึงนะครับ ใช้ได้ปกติเลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับเป็นยังไงบ้าง เรามาลองเหยียบ E66 ให้ดูนะครับ 730 Li นะครับ 6,000 รอบแล้วนะครับ คือ feeling การขับนะครับ รถเนื่องจากว่ารถมันใหญ่นะครับ ช่วงล่างจะมีถุงลมด้วย แต่เป็นถุงลมแค่ คู่หลังนะครับ แต่ feeling ความรู้สึกคือ 1 คือรถนะครับ มันจะเหยียบแล้ว มันจะไม่ได้เหมือนกับซีรีส์3นะครับ ที่เหยียบแล้วดึงทั้งที่เครื่องบล็อกเดียวกันนะครับ อัตราทดเกียร์ต้นเนี่ยจะไม่จัดครับ แต่นุ่มนวลมาก นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าพอเบรกให้ดูนะครับ พอเบรกปุ๊บเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ดีมากนะครับ เหมาะกับเป็นรถที่ถ้าคุณต้องการเอาไปขับต่างจังหวัดนะครับ คุณขับ ด้วยความเร็วสูงๆมันนิ่งมากนะครับ แล้วก็ feeling การนั่งข้างหลังนะครับ ถ้าคุณได้นั่งคุณจะรู้เลยว่ามันนิ่มนวล นะครับ เนื่องจากว่าโช้คมันช่วยด้วย แล้วก็ feeling การ setting ข้างหลังนะครับ มันจะค่อนข้าง ใช้คำว่า firm นะครับ นุ่มแบบ firm แต่ S Class มันจะนุ่มแบบสบายกว่านะครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวภายในกันนะฮะ โอเคครับมาดูภายใน BMW E66 นะครับ คุณดูนะภายในคันนี้นะครับจริงๆภายในถือว่าสวยมากจริงๆก็เดิมๆหมดเลยนะครับ อันนี้จะมีหายไปแค่ตัวเดียว พยายามหาให้แล้วนะครับแต่รถคันนี้ถือว่าเดิมนะครับแล้วก็ดีดูพวงมาลัยนะครับ ทุกอย่างจริงๆปกติใช้ได้หมดปกติเลยนะครับรถ book service มีครบ นะครับ เราสตาร์ทรถกันนะครับ กุญแจอยู่ตรงนี้นะผมจิ้มเข้าไปแล้วพอดี โอเค จะมี ไฟนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับ โอเค รถคันนี้นะครับไมล์170,000 173,000ภายในโดยรวมถือว่าสวยนะครับ book service ครบหมดมาดูพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นสีเดิมๆฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเปิดปิดวิทยุโทรศัพท์ทั้งหมดออปชั่นส่วนใหญ่ใช้ได้หมดนะครับผมลองเช็คแล้วเนาะอันนี้เห็นนะครับ 16.9 นะครับอัตราสิ้นเปลืองนะครับ แต่ผมว่าจริงๆมันก็เลขตัวเดียวนะฮะไมล์173,000นะครับฝั่งนี้จะเป็นเกียร์นะครับ เนี่ยกดตรงกลางเนี่ยจะเป็นเกียร์เลยว่าต้องเป็นเกียร์ D M หรืออะไรนะฮะ แต่ถ้าเราเข้าเกียร์เนี่ยจะรู้เลยนะฮะ กดตรงนี้นะครับเนี่ยเป็น S นะครับ M นะครับ ตัวนี้จะมี paddle shift บวกตรงนี้นะบวกกับลบนะครับ เนี่ยข้างหลังตรงมือผมนะครับดูนิ้วกลางผมนะตรงนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะครับ ดูตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเป็น paddle shift นะครับ ซึ่งอันนี้คือบวกอันนี้คือลบนะครับ เราสามารถเข้าเกียร์ไฟฟ้าได้ตรงนี้นะครับบวกลบนะครับ แล้วก็ปิดนะฮะตัวนี้ก็คือขึ้นลงตามฟังก์ชันต่างๆนะครับตัวนี้เป็น auto brake hold นะครับนี่ ขึ้นนะครับ park คิดดูนะครับเนี่ยปีรถคันนี้ปี 04 นะครับออปชันยังเยอะขนาดนี้ถ้าเป็นแดงแบบนี้นะครับ วิธีการปลดคุณก็กดตรงนี้ทีหนึ่งนะครับก็คือปลดล็อกไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้าเนาะอันนี้ไฟเป็นไฟ auto นะครับ ออปชันที่เปิดข้างหลังคือกดตรงนี้นะครับเปิดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนไฟฟ้านะครับ เป็นที่ปรับคอไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นเกียร์นะครับเกียร์ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ดึงเข้ามาหาตัวนิดนึงนะฮะ นิดนึงนะฮะแล้วก็กดขึ้นลงนะครับเนี่ยก็จะบอกเลยนะฮะ ว่าเป็นเกียร์อะไรนะครับ ที่ปรับกระจกนะครับ อยู่ในมุมนี้นะครับเนี่ยปรับขึ้นลงนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็น Cruise Control นะครับ อันนี้เป็น Park Sensor นะครับ Start วิทยุคันนี้นะครับถือว่าดีนะเสียงดีอยู่เลยนะครับผมบอกอย่างนี้เพราะ เจ้าของเก่าเนี่ยยังใส่เพลงจีนอยู่ในนี้อยู่เลยนะครับเสียงใช้ได้ CD ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่เปิดเนี่ยมันติดกับ เดี๋ยวมันจะติด ลิขสิทธิ์ YouTube นะครับกดตรงนี้เนี่ยวิธีการกดนะครับกดตรงกลางทีนึง เนี่ย หมุนตามสิ่งที่ต้องการจะใช้นะครับ เนี่ยข้างบน นะครับข้างบนเป็น communication นะครับข้างล่างเป็น entertainment นะครับ เนี่ยสามารถเลือกเนี่ยหมุนอย่างนี้นะครับเนี่ย หมุนขึ้นลงอย่างนี้นะครับวิทยุ AM FM จริงๆใช้ได้หมดนะครับ CD จะมี2ตัวด้วยนะครับ CD ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ CD ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับ คือใครต้องการเดิมนะครับผมแนะนำคันนี้ CD สล็อตตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับ สล็อตตรงนี้ก็ยังใช้ได้นะครับกดออกมาจากตรงนี้ได้ ซึ่งผมบอกแล้วส่วนใหญ่พังหมดแล้วนะครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลดีนะครับยังใช้ได้ปกติเลย ฟัง CD เนี่ยสล็อตอ่านอยู่ นะฮะโอเคตัวนี้นะครับ Book Service ครบหมด นะครับ เนี่ยมี Book Service ทุกอย่างนะครับ จริงๆคันนี้ บริษัทแรกนะครับและบริษัท2เนี่ยซื้อมาเขาดูแลดีมากนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างดูดีมากนะฮะ เข้าศูนย์ทุกระยะเลย นะครับประมาณไมล์ถึงไมล์ประมาณ100,000นะฮะ โอเค นะครับภายในถือว่าสวยนะครับเบาะ เนี่ยเบาะเดิมๆสวยมากนะครับ เกียร์กลางนะครับเปิดได้ปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะมี CD อีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกฝาท้ายนะครับ นี่ ตรงนี้แอร์จริงๆตรงนี้มีแอร์นะครับเอาน้ำเย็นใส่ได้เลยนะฮะ จริงๆก็มีตู้เย็นนะครับซีรีส์7เนี่ย สภาพดีมากนะครับคุณดูกำมะหยี่ข้างใน จริงๆออปชันเยอะมากนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกแอร์นะครับแอร์คันนี้เย็นนะครับ
คำแนะนำในการจัดการร่าง
ปิดก่อนดีกว่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่เหรียญนะครับคุณดูความเนียนของเขานะครับ เกะทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับ ผมกลับชอบ ของออปชันในตัว730นะครับเพราะจะเป็น745พวกนี้เป็นโทรศัพท์เป็นออปชันต่างๆส่วนใหญ่จะเสียหมดแล้วนะฮะ นะครับโหที่วางแก้วเบาะไฟฟ้านะครับก็ปรับได้ทุกอย่างเลยนะครับ ปรับได้หมดนะครับเนี่ยกับตรงนี้ก็คือปรับข้างหลังนะครับเนี่ยผมปรับข้างหลัง ลงนะครับเมมได้2ระดับนะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะฮะว่าข้างหลังเป็นยังไงบ้างออปชั่นคันนี้นะฮะนะครับที่ที่สบายที่สุดของรถคันนี้นะครับ ความรู้สึกแรกนะครับ เบาะข้างในสวยนะครับเนี่ยเบาะข้างในสวยนะฮะ โดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ เข้ามานั่งแล้วนะครับ ผมอยากให้ดูพื้นที่เหลือสัมภาระเหลือนะครับคุณดูขานะ นี่ข้างหน้าคือผมนั่งแบบผมขับนะครับ นี่คือจุดเด่นของ BM Series 7 ไอเดียผมนะถ้าเทียบที่ผมเคยทำคันต่อคันนะครับพื้นที่ข้างหลัง Series 7 ตัว L จะใหญ่กว่าตัว L ของ S-Class W220 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นออปชันต่างๆนะครับเปิดกระจกทุกอย่างนะครับ นี่ก็จะเป็นกระจกนะฮะ นะครับ ได้ด้วยนะฮะ นะครับเปิดไฟนะฮะ ไฟเปิดทั้งคู่นะครับมีแอร์แยกข้างหลังให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ เบาะนะครับ ตรงกลางเบาะ ครับ นะครับที่เก็บของ ส่วนใหญ่ข้างหลัง ออปชันข้างหลังส่วนใหญ่นะครับสวยเลยเบาะคันนี้นะครับ จริงๆก็ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับเนี่ยดูขานะครับคุณดูขา วางได้ดีมากนะครับ ก็จะมีม่านไฟฟ้านะครับทั้งซ้ายขวาเลยเดี๋ยวมาดูครับว่ารถสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
โอเคครับเห็นสภาพแล้วก็สเปคของ BMW E66 730Li ปี 04 ไมล์170,000แท้ ดูแลครบหมดแล้วนะครับ วันนี้ราคา 375,000 บาทครับ วันนี้ผมบอกงี้รถราคามีเหวี่ยงกันต้องบอกงี้นะครับ รถยุโรปถูกกว่านี้มีครับ ไม่เถียงแพงกว่านี้ก็มีครับ ผมอยากให้ทุกท่านมาดูที่สภาพก่อน รถนะครับ โดยเฉพาะรถยุโรปเนี่ยเป็นรถที่ดูแลรักษาค่อนข้างแพงครับ ราคาเนี่ยเราดูแลให้แล้วนะครับ อันไหนที่เราเปลี่ยนได้เราเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เราขายรุ่นนี้มาเยอะนะครับ เราอาจจะรู้ว่ารถรุ่นนี้ซ่อมต้องซ่อมอะไรยังไง ไอ้ที่มันต้องเสียเนี่ยเราจัดการหมดแล้วนะครับ อย่างเครื่องเกียร์เนี่ย โดยเฉพาะเกียร์เนี่ยส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยดูแลนะครับ เกียร์มันจะพังบ่อยมากนะครับ คันนี้พร้อมใช้ไมล์170,000กว่าเนี่ยราคาสภาพแบบนี้สุดคุ้มนะครับ ใครสนใจนะครับโทรมาที่ 0617456222 ครับ 0819082026 เรามีการส่งถึงที่นะครับ แล้วก็ใครติดเรื่องการดูแลรักษาไม่ต้องกลัวครับ เรามีแนะนำตลอดทางช่องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครสนใจรถคันเก่าก็เอามา turn ได้ครับ รับซื้อหมดนะครับ หรือติดตามเราที่ ไซไอ KNOW Name ตามนี้ได้เลย ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กดไลค์ผมหน่อยเถอะ คนไลค์ไม่น้อยมากเลยนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย